เออ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ค่ะ
มันไปไป
วันนี้น้องถุงเงินก็ได้อาบน้ำค่ะ
ไป ครับ
อาบน้ำวันนี้น้ำไม่ไหลค่ะ
ครับเร็วครับ ครับ
ต้องเอาน้ำที่อ่างค่ะ อาบให้น้องค่ะ อ่า
หมุนไป หมุน ไปหมุน
น้องถุงเงินอาบน้ำค่ะ
เอา
อ่า
มามา
เปิดน้ำแช่อันนั้นไว้เลยนะแช่มันแก้วนะ
ไม่ผ่าบ้าง
นี่ อ่า
แป้งมาหน่อยแปะแป้งรอๆนะไปร้านค้าเร็ว สวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่คณิงันะครับ
สวัสดีคร บสวัสดีครับคุณแม่คณินค่ะ
อ่าที่ให้คะแนนน้องนะครับ
อ่าให้น้องคะแนนน้องถุงเงินได้ไปตลาดค่ะ
เก้านี้
ไปร้านค้าค่ะ
เอาหวีผมก่อน
น้องถุงเงินก็จะอาบน้ำปะแป้งค่ะ จะไป
หวีผมก่อนเฮ้า
ตลาดค่ะ ไปซื้อขนม ไปซื้อนมค่ะ เออนั่นละแป้ง
เอาหวีผมก่อนดู ผมเหี่ยวแล้วนี่ เอา หวีผมหน่อย
อ่า
ยาวแล้วเอา
หวีผมอาบน้ำประแป้งค่ะ
อ่า
จะได้ไปตลาดค่ะ ไปร้านค้าค่ะ ไปซื้อนมซื้อขนมมาทานค่ะ
แม่คณิงฝากมาให้อ่า
อ่า คุณแม่คณินฝาก คะแนนให้น้องถุงเงินไปตลาดไปซื้อขนมซื้อนมไวตามิลค่ะ ฝากแม่ๆด้วยนะคะ
เอา รอแล้ว เอา เอา ขามาขาดบา ไอ้ตัวขามาขาดบาแล้ว รอขนาด นี่ก็ได้
อยู่ร้านค่ะ
อ่ะสวัสดีมาตามมา
อ่าไป
งานก่อน อ้าว เดินไปเลย เอา
มาน้องถุงเงินไปตลาดค่ะ จะไปร้านค้าค่ะ
ร้านค้าอยู่ไกล มาดูนะ อ๋อ ฮะบ่บ่บ่ไทยบ่ไทย
โมพี่น้า
อ้าวสวัสดีร้านค้าก่อน
จ้า อ่าน้องถุงเงินสวัสดีครับค่ะน้องถุงเงินค่ะ
ครับ
อ่าน้อง
โอ้ใส่ละขนมเพิ่น
อ่า
ไปยังไงล่ะ
จ้าน้องถุงเงินได้ขนมค่ะ
มีขนม
จ้า
มีนมดิ
ได้นมได้ไวตามิลค่ะได้ขนม
โอ้หลายแต่ถือไปได้นี่
ได้ข้าวจี่ค่ะ
กินอยู่เฮือนเฮาเนาะ
อ่า โอ้อาปากรอเลย
เอาเอาเอากินกินกินร้านค้าก่อนเนาะ
อากินก่อนกะสันอา อาปากรอเลย
อาปากหาเลยล่ะ
อ๋อ เบิ่งพ่อค้านั่งเล่นแต่โทรศัพท์
เฮ้ยเฮ็ดโทรศัพท์ให้เขา
เอา
ร้านค้าจะ
อ่า
เพิ่นสิตกบ่ร้านค้า
ไม่ไปทานที่บ้านเหรอน้องถุงเง
เอากินก่อนกินก่อินหิวแห้งหิวแห้งกินก่อนค่อยถือไปบ้าน
น อ่า
หิวแห้ง เอา
อ่าเห็นนมเห็นขนมอ้าปากให้พ่อป้อนเลยค่ะ
เอาสินี่ถือไป ขนมมามาลามาถือเอามา
อ่าหิ้วเอาลูกหิ้วเอา
อันนี้ก็บ่ใส่ถุงเนาะ
อ่าหิ้วใส่ตะกร้าเลยค่ะ
ถือเอา อันนี้สิซื้อให้ เก็บว่าเก็บ
บ่แบ่งกันเชือก
เก็บมวยมวยเออ เออ
อ่า
ถอยมาถ อยไป
อ่า ถอยลงร้านค่ะแล้วก็กลับ
ถอยมาลามา มา
บ้านนะคะหิ้ว
มา
ขนมค่ะ
มาบ้านเฮาก่อน มาไปซื้อข้าวกี้เพิ่นแหน่ เดี๋ยว
อ่า
คอย เอาน่ะข้าวกี้เพิ่น เดี๋ยว เอามาไว้กัน อ่ามากินข้าวกี้ต่อเอา
อ่า
เอากินข้าวจีก่อนต่อลูกกินข้าวจี
อ่า
เอาเอา
น้องถุงเงินค่ะ
อ่าเอาข้าวกี้เอาใส่เลยครับผมใส่เลยครับ
อ่า
เอาโอเค
รับข้าวจี่กับยายค่ะน้องถุงเงินชอบกินข้าวจี่ด้วยค่ะ
ข้าวกี้เอาลองชิมข้าวกี้มันปะ เอาข้าวกี้อู้ถือไปบ่หมดเลยขนม
อืมได้ขนมสวัสดีจ้
อ่า
ข้าวกี้ย่ายน่ะนนเจ้าของย่าย
า
จ้านี่ยายเจ้าของข้าวจี่
ปิ้ง เวะนี่ปิ้งสดๆเลยปิ้งใหม่ๆ
<laughs> จ้า
ปิ้งแต่กี้ขึ้นเลยสั่นหน่อย
อุ้ยฉันยังว่าแต่มันเขาตัวเดียวขายป่วยเนี่ย เหี่ยวก็เหี่ยวแต่เป็นละ
นี่เด้อ
จ้าดูอาปากกินข้าวจี
เออข้าวกี้ไม่ไงนี่โอ้
ด้วย ด่างไก่
ข้าวกี้ข้าวกี้เจ็บๆเอายายถุงไปคืนเอาถุงคืนยายแล้ว
อาถุงให้ยายขึ้นแล้วลูก
อ่ะส่งให้ยายคืน
จ้า
อ่า
ขอบคุณครับขอบคุณครับยายแล้วขอบคุณคร
เอาถือเอาขนมต่อถือถือถือนะสวัสดีครับก็แล้วสวัสดีครับ
ับ ครับผม จ้าอาเจ็บเอาเจ็บเอาตะกร้ากลับบ้านลูกเจ็บเอาตะกร้าลูก
เก็บเอา เก็บออกเออเออ
อ่า มากลับบ้านมากินที่บ้านต่อค่ะดูเป๊ปซี่กับ
พูดน่ะ ไป ไอ้ดังไอ้จังหวะวุ่นนี่มียัง
อ่า เป๊ปซี่กับด่างก็วน
ที่ดังนี่
อยากมาเป็นแต่เพื่อนน้องถุงเงินค่ะ
ไป
หิวมากใช่ไหมลูกหิว ไม่ได้กินนมตั้งนานแล้วน้องถุงเงิน อ่าเข้าบ้านลูกเข้าบ้าน
อ่าโอเค
อ่า
โอเคแล้ว
อ่าให้แม่ให้พ่อป้อนหน่อยลูกให้พ่อป้อนอ่า
ไป อันนี้ยกโต๊ะมาดูยกโต๊ะเอาวางขนมเนาะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้อันนี้นะ
โต๊ะขายของ
เวลานี้ นี่ บอกเวลานี้ อ่า เอามาช่วยนะ เอาของกินเยอะแยะเลย เอา
น้องถุง
เอาวีนึง อ่ะ
อ้าวให้พ่อป้อนนมค่ะ
นี่เด้อ อ่ะมาจากร้านค้าแล้วครับ นม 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 อู้อีดังอีจังยัง
หนูด่างเด้อ
อีดังเราวุ่นอยากกินขนมที่ดัง
มาวนพี่ถุงเงินค่ะน้องด่างมาวนพี่ถุงเงินค่ะ
อ่ะกินขนมต่อครับ เอามากินขนมต่อละ
อาปากล่อเพาะเลย
อืม โอ้เสียงดังครับ เดี๋ยวมา
เสียงขนมกรอบกรอบกรอบ อร่อยมากเลยใช่ไหมลูกอร่อยไหมครับถ้าอร่อยสวัสดีครับหน่อยลูกสวัสดีครับขอบพระคุณคุณแม่คนินนะคะที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ
ครับ ผู้ใด ฮะ อ่าครับ อ่าขนม
จ้า
แบบตูมตาม เต้นโชว์หน่อยเต้นเต้นโชว์ก่อนเต้นก่อนแล้วเต้นสวยแล้ว
อ่าเต้นสวยให้คุณแม่ชมหน่อยลูกเต้นสว
เต้นสวยแล้วเต้นสวยแล้ว เต้นสวยๆแล้วเต้นสวยถ้าอยากกินอีกเต้นสวยๆลูกเต้นสวยๆสวยๆโย
ย จ้าเดี๋ยวแม่คณินจะได้ เติมคะแนนให้น้องได้ทาน
สายหัวแล้วสายหัว สายหัวแล้วสายหัวโอเค
นมขนมผลไม้ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวแม่คนนี้ซื้อให้อีก
อ่า
เดี๋ยวแม่แม่ เอฟ ซี ใจดีปาดมาอีก
อ่า
โอ้เขากี้กับมด
ดูอ้าปากรอพ่อป้อนเลยอ้าปากรอเลย
เอา เอา อยากกินอีกเตะไอเหรียญห่วงช่วยมันถอย สวยหน่อยเอา
อ่า
เล่นโชว์หน่อยเล่นโชว์หน่อย
โชว์แม่แม่คร
สวัย
บน้องถุงเงินโชว์แม่แม่ครับ
อ่าสวยหน่อยสวยหน่อย
อ่า
สวยหน่อย
เด็กชายถุงเงินค่ะได้กินขนม ได้กินขนมกินนมค่ะวันนี้ค่ะ
อีเสียบคักเนาะ
อ่าบอกอะไรก็ทำเลยวันนี้บอกง่ายมากค่ะ
เฮ้ย ฉันบ่ให้กินนมไหน
อ่า
ฉันบ่ให้กินนมไหน อ้าวโอเค โว้ผมทรงผมยางรอเลยสิพาไปตัดผมยังเราแม่ อืมผมผมหัวแดงนี่ โอ้ยางยาวตัวนี้ยาวแห้งตัวนี้ ผมคือยาวแห้งผมรอตัดออกว่าผมอ่ะ
อืม เอาอ้าปากเลยอ้าปากรอพ่อเลย
เอากินนมอีกได้
อ่ากินนมลูกกินนมล้างปากก่อนลูกอ่ากินขนมเยอะแล้ว
กูคือเปิดบ่ได้ มือมือ เปิดเบิ่ง เปิดบ่ได้มือมือลื่น
อ่าลองเปิดมาเออ
อ้าว อ้าวหาปาก
อืม
เออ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 อ้าว อ่า อ่า ยืนกลางถนนต้นกินนี่ อ้าว เดี๋ยวกล้วยบ่นี่อ้าวกล้วยนี่ อ้าว กินดีแท้ๆ เอานี่ขนมตุ้มตามนี่ ตุ้มตาม เอาละ ถือเอง โอ้ผมมันยกแห้งเดี๋ยวนี้ ผมมันยกแห้ง เนาะยกตรงนี้ยกแห้งเนาะ ตรงนี้ยกแห้งมาเลยอ่ะ เอาขนมเนี่ยเอาเอา มามา เอาเอาละเอาละเอาขอบคุณครับเสียงก่อนลูกเสียงก่อน ครับ อ่าอาปากก่อน โอ้เสียงเลย
อืมเสียงกินขนมเกียบกุ้งกรอบกรอบ
โอ้ อืม อืม
อร่อยไหมครับคุณหนูครับอร่อยไหม อ๋ออิ่มละบ่ลูกอิ่มละบ่
เจ้าอีบ่นม
อ่าอ่ำ
เอานี่นมนี่เอา เออ เอา นมนี่เอา เออเออเออ
จ้าดูอาปาก กินใหญ่เลยน้องถุงเงินอาปากกินใหญ่เลย น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่คณินนะคะที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ
โอ้
ได้มาซื้อนมค่ะซื้อขนมให้น้องทานค่ะ
อาปากใส่เลย
ฝากขอบคุณคุณแม่แม่นะคะ
เดี๋ยว โอ้ เอา ขนมตุ้มตามเนี่ยเอา เอาแล้ว โอ้ยด่างก็มันกินน้ำ มาเว้ยด่างมันกินมันนี่
อ่านี่กล้วยเนี่ย
ไม่กินแล้วไม่เอาแล้วกล้วย
<laughs>
ไม่กินแล้วเบื่อ เบื่อกล้วย เบื่อกล้วยเอา
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่คณินนะคะ
สวัสดีครับเด้อ ขอบคุณครับ
ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินได้มา ได้ไปร้านค้าค่ะซื้อนมซื้อขนมค่ะ
จุ๊บจุ๊บฝากหน่อยแล้วจุ๊บฝากคุณแม่นิ่งหน่อยแล้ว
อ่าฝากจุ๊บฝากถึงแม่คณินค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
จุ๊บ จุ๊บแล้ว
ที่เอ็นดูน้องถุงเงินค่ะ
อ่า
อ่าสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่ค่ะ
อ่านวดหน่อยนวด เพาะ เพาะ
ขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เติมคะแนนให้น้องถุงเงินค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
อ่า
จ้าขอบคุณคร
ขอบคุณครับเร็ว
ับอ่าขอบคุณครับจบคลิปนี้น้องถุงเงินจะได้ทำคลิปดีๆให้คุณแม่คุณพ่อได้รับชมนะคะ
ครับ โอ้ยดังกินไม่ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ